สบายดีทุกคน จากกระแสข่าวและประเด็นที่สื่อสังคมออนไลน์ให้ความสนใจและเป็นข่าวอยู่ในตอนนี้เนาะที่ว่านับตั้งแต่ช่วงไลยะท้ายเดือนกันยาที่ผ่านมาเนาะที่มีข่าวออกไปว่าปั๊มน้ำมันปตทอยู่ในลาวนี้เนาะเพิ่นจะมีการถอนตัวปิดการให้บริการแก่สังคมลาวทยอยปิดสถานีบริการปั๊มน้ำมันและบริษัทปตทประเทศไทยจะบ่สนองน้ำมันให้แก่ประเทศลาวนั่นเนาะเกิดเป็นประเด็นและเกิดเป็นกระแสข่าวในวงกว้างและได้เฮ็ดให้หลายๆท่านเนาะมีความเข้าใจผิดต่อกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยที่บ่ได้มีข้อมูลความเป็นจริงต่อกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนาะในวันที่สองตุลาที่ผ่านมานี้ทางบริษัท ptt laos จำกัดเพิ่นก็ได้มีหนังสือที่ชี้แจงกับประเด็นที่เกิดขึ้นออกมาเนาะโดยเนื้อในหนังสือที่เพิ่นชี้แจงออกมานั่นเนาะได้ระบุเอาไว้ว่าภายหลังที่มีผู้ใช้สื่อสังคมออนไลน์ในหลายช่องทางเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารบริษัท ptt laos จำกัดเนาะจะถอนโตปิดการให้บริการแก่สังคมลาวทยอยปิดสถานีบริการน้ำมันและบริษัทปตทประเทศไทยจะบ่สนองน้ำมันให้สปปลาวนั่นเนาะซึ่งเฮ็ดให้ผู้ได้รับข้อมูลข่าวสารมีความเข้าใจผิดบริษัท ptt laos จำกัดเนาะพวกเฮาขอชี้แจงต่อการเผยแพร่ข้อมูลดังกล่าวว่าบ่มีข้อมูลความเป็นจริงเนาะและเรียกร้องให้ทั่วสังคมจงใช้วิจารณญาณในการติดตามและกระจายข้อมูลข่าวสารที่บ่มีข้อมูลความเป็นจริงเนาะบริษัท ptt laos จำกัดเนาะเป็นบริษัทจำหน่ายน้ำมันภายในได้รับการสนองข้อมูลได้การได้รับการสนับสนุนสนองน้ำมันเชื้อไฟจากบริษัทนำเข้าและส่งออกน้ำมันเชื้อไฟอย่างเป็นอย่างดีเนาะเฮ็ดให้พวกเราสามารถสนองน้ำมันให้แก่สถานีบริการต่างๆได้อย่างปกติเนาะอันนี้ก็คือจะเป็นหนังสือที่ทางบริษัท ptt laos จำกัดเนาะเพิ่นได้มีการชี้แจงออกมาล่าสุดเลยก็คือวันที่สองตุลาที่ผ่านมานี้นี่คือเป็นประเด็นอันนึงเนาะทุกคนที่เฮ็ดให้สังคมเกิดมีความสับสนและก็วุ่นวายก็คือการที่เฮาได้นำเสนอข่าวข้อมูลที่บ่มีความเป็นจริงนี่แหละทุกคนโดยที่ปัจจุบันนี้เนาะสถานีปั๊มน้ำมันต่างๆของบริษัทปตทนี้เนาะบ่ว่าจะอยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์บ่ว่าจะอยู่ต่างแขวงเนาะเพิ่นก็ยังมีการสนองน้ำมันและก็เปิดให้ปกติเนาะก็บ่ได้มีการปิดอันใดทั้งนั้นเลยและน้ำมันก็บ่ได้มีการขาดเนาะสิ่งที่ทุกคนได้เห็นในสื่อสังคมออนไลน์หลายช่องทางเนาะโดยเฉพาะกับแม่นทางช่องทาง YouTube นี่ก็ได้มีหลายๆช่องเนาะที่เพิ่นได้นำเสนอไป ก็คือได้มีการเอาภาพเนาะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสอง เนาะก็คือที่ทุกคนได้รู้กันแล้วว่าในช่วงนั้นเนาะลาวเฮาแม่นมีวิกฤตเกี่ยวกับการขาดน้ำมันที่จะสนองให้กับผู้ชมใช้เนาะเฮ็ดให้มีการไปต่อแถวในการไป ใส่น้ำมันในช่วงตอนนั้นเนาะก็ได้นำเอาภาพเหล่านั้นมาเล่าคืนมาเฮ็ดเป็นประเด็นคืนแล้วเอานำ เป็นการแจ้งการฉบับที่เกิดขึ้นในวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยาที่ผ่านมานั้นมาประกอบข่าวแล้วก็เผยแพร่ลงไปเนาะการที่เฮาได้นำเผยแพร่ข้อมูลที่บ่มีความเป็นจริงแบบนั้นเฮ็ดให้ ท่านผู้ชมหลายๆคนเนาะเกิดมี ความบ่ไว้ใจเนาะเกิดมีประเด็นเกิดขึ้นในสังคมเป็นการสร้างความบ่เชื่อมั่นหลายๆอย่างเนาะและเฮ็ดให้มีการเสื่อมเสียที่จะเกิดขึ้นอยู่ในบ้านเฮาเนาะ แน่นอนแหละเนาะว่าการนำเสนอข้อมูลข่าวสารมันก็เป็นสิ่งที่ดีได้เฮ็ดให้หลายๆท่านได้รับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบันนี้เนาะแต่จะให้ดีแท้เนาะก็ขอให้เรียกร้องเนาะผู้ที่ผลิตสื่อออกสู่สังคมนั่นเนาะให้มีข้อมูลที่มีความเป็นจริงเนาะและเป็นข้อมูลที่เกิดขึ้นกับเหตุการณ์ในสังคมปัจจุบันนี้เนาะโดยที่เฮาจะบ่นำเสนอข้อมูลที่มันผ่านมาแล้วแล้วเอานำมาเล่าใหม่ให้เป็นประเด็นในสังคมนี้เพราะว่าจะเกิดมีความเข้าใจผิดเนาะต่อผู้ที่เพิ่นอ่ารับชมนั่นเนาะก็คือกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ข้าพเจ้าเห็นได้ว่ามีช่อง YouTube เนาะหลายๆช่องเนาะที่ได้นำเสนอเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวนี้ไปโดยที่ได้นำเอาภาพเก่าเนาะที่เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสอง นั่นมาประกอบแล้วก็มาเล่าใหม่เนาะเฮ็ดให้มีท่านผู้ชมหลายๆคนนั่นไปรับชมแล้วก็ไปคอมเมนต์ต่างๆนานาเกิดมีความเสียหายเนาะ แต่คือดังภาพที่ทุกคนเห็นอยู่ในตอนนี้เนาะเป็นภาพบรรยากาศล่าสุดเนาะที่ข้าพเจ้าได้ถ่ายให้ทุกท่านได้เห็นกันก็คือปั๊มน้ำมันต่างๆเนาะบ่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำมันปตท ปั๊มน้ำมันพาสปั๊มน้ำมันรัฐวิสาหกิจเนาะ หลายๆปั๊มน้ำมันอยู่ในลาวเฮานี่เนาะเพิ่นก็ยังให้บริการตามปกติน้ำมันก็บ่ได้ขาดเนาะและปั๊มน้ำมันก็บ่ได้ปิดให้บริการฉะนั้นก็คืออยากเรียกร้องเนาะผู้ที่ผลิตสื่อสังคมนี่เนาะออกออกไปอยากให้นำเสนอในข้อมูลที่มีความเป็นจริงแน่เนาะเพราะว่าบ่อยากให้สังคมมันแตกตื่น สิ่งนี้แหละเนาะเป็นสิ่งหนึ่งที่เฮ็ดให้สังคมมีการแตกแยกและสังคมมีการแตกตื่นก็ย้อนว่าเฮานำเสนอข้อมูลที่บิดเบือนจากความเป็นจริงแบบนี้ โดยที่เฮาบ่ได้มีข้อมูลที่แน่นอนเนาะเพียงแต่เฮาเอาภาพแล้วก็มาเล่าแล้วก็มาใส่ความรู้สึกของตนเองที่จะถ่ายทอดออกไปกันนั่นเนาะเพื่อจะหวังเพียงแต่ยอดวิวยอดแชร์เนาะสำหรับข้าพเจ้าเฮ็ดสื่อเองก็หวังคือกันได้เนาะหวังจะได้ยอดวิวยอดแชร์ก็คือกันเนาะแต่อยากจะให้นำเสนอในข้อมูลที่มันเกิดขึ้นจริงและถูกต้องเนาะบ่แม่นข้อมูลที่บิดเบือนเนาะอันนี้ข้าพเจ้าก็ขอเรียกร้องกับผู้ที่ผลิตสื่อดังกล่าวนี้เนาะบ่อยากจะให้ มันมีผลกระทบเนาะต่อภาพโดยรวมของบ้านเฮาเนาะภาพโดยรวมนี่เนาะสิ่งที่จะเกิดขึ้นนี่ก็จะแม่นหนึ่งก็คือขาดความเชื่อมั่นสำหรับนักท่องเที่ยวที่เพิ่นจะเดินทางเข้ามาเที่ยวบ้านเฮาขาดความเชื่อถือเนาะเฮ็ดให้หลายๆหน่วยธุรกิจดอกบ่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าชาวขายโรงแรมอาหารค้าอาหารอาหารต่างๆธุรกิจการบริการต่างๆนั่นเนาะขาดรายได้จากการท่องเที่ยวนี้ไปอันนี้ก็คือจะเป็นผลกระทบโดยวงกว้างเนาะที่จะเกิดขึ้นเนาะและเฮ็ดให้หลายๆท่านนี่มีความเข้าใจผิดไปกันใหญ่ต่อกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนาะอันนี้คือเป็นประเด็นหลักๆเลยเนาะที่อยากจะให้ผู้ผลิตคอนเทนต์นี้เนาะคำนึงถึงผลเสียที่จะเกิดขึ้นต่อกับบ้านเฮาเนาะและก็ต่อกับสังคมโดยรวมเลยสำหรับอ่าโดยเฉพาะกับแม่นท่านผู้ชมนี่ก็อยากให้มีรับข่าวสารที่ดีเนาะที่ถูกต้องนั่นแหละบ่อยากจะให้เป็นข้อมูลที่บิดเบือนเนาะบ่อยากจะให้เป็นการเพียงแต่เล่าข่าวปากเป่าที่นำเสนอเพียงแต่เท่านั้นเองเนาะและในนี้เนาะข้าพเจ้าออกมาว่าแบบนี้ก็บ่ได้หมายความว่าจะไปโจมตีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งบ่ได้ไปโจมตีผู้ที่ผลิตสื่อคอนเทนต์ครีเอเตอร์ต่างๆเนาะแต่ออกมาชี้แจงกับประเด็นเนาะที่เกิดขึ้นและไขข้อข้องใจว่ามันบ่ได้เป็นคือดังข่าวที่ทุกคนได้รับข่าวนั่นทุกคนเนาะในทั่วสังคมก็มีหลายคนหลายแนวคิดหลายสิ่งที่จะเฮ็ดเนาะทุกคนสามารถเฮ็ดได้และทุกคนสามารถแสดงความคิดเห็นได้ทุกคนมีสิทธิของตนเองที่จะสื่อออกมาได้เนาะแต่ว่าสิ่งที่เราจะเฮ็ดนั่นก็ขอให้มันอยู่ในความเป็นจริงที่เกิดขึ้นเนาะบ่แม่นว่าบ่มีความเป็นจริงเฮาก็นำมาเล่าจังซี่เนาะเพราะว่าอย่าลืมไปเนาะเฮาเป็นสื่อเป็นผู้ผลิตคอนเทนต์ให้หลายๆคนได้รับชมหลายๆคนได้เข้าใจเนาะอย่าลืมว่ามันจะมีผลกระทบแนวใดอันนั้นเนาะอันนี้สิ่งที่ข้าพเจ้าเรียกร้องต่อกับผู้ที่ผลิตคอนเทนต์ต่อกับผู้ที่จะนำเสนอข่าวสารเนาะอยากจะให้นำเสนอในสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงและในสิ่งที่ข้าพเจ้าจะสื่อถึงนี่เนาะก็บ่ได้หมายความว่าจะมีแต่ว่านำเสนอเพียงแต่ว่าคำว่าชมเชยแล้วก็ย่องยอสรรเสริญอย่างเดียวเนาะมันบ่แม่นเนาะสิ่งใดที่มันบ่ดีแต่มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงเฮาก็นำเสนอในรูปแบบนั้นเนาะอันนี้เนาะบ่แม่นนำเสนอในสิ่งที่มันบิดเบือนกับความเป็นจริงอันนี้เนาะอันสิ่งที่ประเด็นที่ข้าพเจ้าอยากจะสื่อให้เห็นในจุดนี้เนาะคือดังที่ทุกคนฮู้แหละเนาะว่าทุกมื้อนี่ข่าวสารมันไวเนาะเพียงแต่เฮาโพสต์เนาะลงไปในสื่อสังคมออนไลน์เนาะใช้เวลาบ่พอเท่าใดนาทีมันก็แพร่กระจายออกไปในวงกว้างแล้วและมันก็เป็นสิ่งที่เฮ็ดให้หลายๆคนเชื่อเนาะบางคนนี่เพียงแต่อ่านหัวข้อก็เชื่อแล้วได้เนาะยังบ่ทันได้ไปเบิ่งในเนื้อในยังบ่ทันได้เข้าไปอ่านซ้ำเลยว่ามันมีเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นเพียงแต่เฮาได้อ่านหัวข้อก็เฮ็ดให้เฮาเข้าใจผิดไปกันแล้วเนาะพิมพ์คอมเมนต์ไปก่อนเลยเนาะอันนี้เรียกร้องทุกท่านเนาะจงมีสติในการเสพข่าวและเบิ่งในข้อมูลในความเป็นจริงนั่นเองเด้อสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะข้าพเจ้าก็ออกมานำเสนอเพียงแต่ อยากจะให้ทุกคนเข้าใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับสิ่งที่มันมีความเป็นจริงเท่านั้นเนาะบ่ได้มีเจตนาในการโจมตีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งบ่ได้มีเจตนาที่จะเว้าให้ผู้ใดผู้หนึ่งเนาะอันนี้เป็นภาพโดยรวมเนาะที่ข้าพเจ้ามาให้การรับชมนำกันผิดพลาดข้อมูลประการใดก็ขอโทษขออภัยขอขอบใจทุกกำลังใจและก็ขอขอบใจทุกการติดตามกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและความเป็นห่วงเป็นใยต่อกับสิ่งที่เกิดขึ้นเนาะฝากทุกคนติดตามต่อในวิดีโอถัดไป